สิ่งที่อยู่กลางๆนะ เรียกว่าเต๋า เราภาวนาก็หาความเป็นกลางของใจนี่แหละ ใจที่อยู่กลางๆก็ปลอดภัย เราลองเอา ตะกร้ามาหาบดูดิ ถ้าอันเดียวนี่เขาเรียกว่าคอนแต่ถ้าสองอันนี่เรียกว่าหาบ เวหาบเราใส่บา ปุ๊บ ถ้าเราหาจุดศูนย์กลางของไม้คานนี้ได้น้ำหนักมันจะลงพอดีเลย ขึ้นอยู่กับ ของอยู่ในภาชนะ จะหนักเบาเนี่ยเราจะดูสองข้างนี้ ซึ่งมันจะไม่ตรงแต่จุดตรงกลางเลื่อนไปเลื่อนมามันจะ พออยู่ตรงกลางมันก็ไม่หนักนะ มันไม่หนัก ชีวิตก็เหมือนกันเราพยายามหา มัชฌิมาปฏิปทาหาความเป็นกลางของจิตให้ได้ แต่อยู่กับ ความเป็นกลางเราก็ไม่หนักอกหนักใจ เราก็ไม่ทุกข์ใจ ที่ทุกข์นี่เพราะอะไร เราไม่ได้อยู่กับใจที่มันกลางๆนะอุปทานเราก็อยู่กับเวทนากับสัญญากับสังขารวิญญาณ เราไปเพิ่มน้ำหนักให้มันแทนที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่มันจะเป็นกลางๆเลย รูปก็เป็นกลางๆเวทนาก็เป็นกลางๆสัญญาก็เป็นกลางๆสังขารวิญญาณ มันเป็นกลางๆ เมื่อเราทำความเพียรเจริญสติเนี่ยเราเกิดการรู้แจ้งเกิดการสำลอก กิเลสที่มันพอกพูนในธาตุขันธ์เราออกไปได้ เราก็จะเห็นใจที่มันเป็นกลางกลางนั่นเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นธรรมชาติอันนี้ พอเห็นธรรมชาติอันนี้เราก็ยึดโยงอยู่กับอันนี้ เวลามันหลุดไปทางซ้ายทีขวาทีรู้แล้วว่ามัน ไม่เป็นกลางมันไม่เป็นมัชฌิมา ปฏิปทาที่จะให้เป็นกลางก็คืออยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันธรรมนี่แหละ อยู่อย่างต่อเนื่อง นะเราไม่ไปซ้ายทีขวาทีถ้ามันไปแล้วก็เห็น เห็นแล้วก็ รู้ว่า มันไปแล้วมันก็ปรุงไปเดี๋ยวมันก็ดับ เราชอบขนาดไหนเดี๋ยวมันก็ดับ ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์นะถ้าชอบถ้าชังมันก็ทุกข์ทุกข์ตรงไหน ที่มันไม่คงที่แล้วมันต้องปรุงแต่งตลอดบางทีปวดหัวเลยนะ ปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้า นะ เพราะอะไรเพราะว่ามันไหลไปตามความอยากความปรุงแต่งตามตัณหา อุปทานตามกรรม ที่เราทำมามันสะสมไง ดังนั้นสักแต่ว่าระลึกรู้ระลึกรู้เฝ้าดูอย่าให้มันมีความอยาก